สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับ Nuis นะคะ ประจำวันศุกร์ที่ 8 กันยายนค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้นนะคะ Nuis ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอกำลังใจจากทุกคนฝากกดถูกใจกดติดตาม และแชร์ให้ Nuis ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้นะคะ เช้านี้ค่ะ ฝนก็ยังตกต่อเนื่องนะคะ ในภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคตะวันออก และภาคใต้ด้านรับลมมรสุมค่ะ ช่วงบ่ายค่ำฝนก็ยังคงมีตกต่อเนื่อง เน้นภาคเหนือ ภาคอีสานค่ะ มีฝนประมาณ 70-80% ส่วนภาคอื่นๆนะคะ มีฝน 60% ค่ะ ส่วนในช่วงดึกๆถึงเช้า เน้นภาคอีสานค่ะ รอตั้งรับกันนะคะ และตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ ประเทศไทยก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ค่ะ และก็มีฝนตกหนักบางแห่ง ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกค่ะ ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากร่องมรสุมกำลังแรงพัดผ่านภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกียค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ และอ่าวไทยค่ะ พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักพื้นที่สีเหลืองนะคะ ภาคเหนือค่ะ อยู่บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ค่ะ ภาคกลาง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี และสระบุรีค่ะ ภาคตะวันออกอยู่บริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ขอให้ผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนัก โดยฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ รวมทั้งขอให้เพิ่มความระมัดระวังนะคะ ในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ สำหรับกรุงเทพมหานครและภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะ โดยที่วันนี้ค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองค่ะ 60% ของพื้นที่ ภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน วันนี้มีฝนฟ้าคะนองค่ะ อยู่ที่30%ถึง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง และพังงาค่ะ วันนี้ภาคใต้ของเราค่ะ ก็ฝนน้อยนะคะ ฝนลดลงค่ะ และตอนนี้นะคะเรามาฟังพยากรณ์อากาศล่วงหน้ากันค่ะ ตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 18 กันยายน ร่องมรสุมค่ะพาดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ก็ยังคงพัดปกคลุมอยู่ค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนลดลง แต่ก็ยังคงมีฝนบางแห่ง แล้วก็มีฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบนค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับ Nuis ได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย